Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย All-New Isuzu MU-X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคอคนรักรถค่ะ Carlover Review
ครับผม
สำหรับอาทิตย์นี้นี่จะเป็นอาทิตย์ของพี่โบ๊ทเขาเลยนะ
โอ้ไม่ใช
เพราะทุก่ทีตอนปิดรายการปุ๊บเนี่ยเราจะต้องขอบคุณใคร
อีซูซุ
มา
แต่วันนี้เราถือว่า เป็นวันของอีซูซุแล้วกัน
ใช่ใช่
ครับเนื่องจาก เขา ได้ launch
Products ใหม่
product ใหม่ครับ
นะฮะซึ่งรอกันมานาน
ใช
นะฮะห่ลังจากที่ D-Max ออกมาแล้ว
อือฮึ
รอมาตั้งนานนี่เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ Mu X Mu X Mu X
อือฮึ อือฮึ
นี่ไงเอามาทีสองคันเลย
เรามาครบเซตเลยทีเดียวจบ
ถูกต้องครับ เพราะว่าของผมนี่เป็น All-New Isuzu MU-X 1.9 Ultimate AT ครับ
โอ้โห ส่วนของผมนะครับซ้ายมือ
อือฮึ
ก็เป็น All-New Isuzu MU-X นะครับ 3.0 Ultimate AT 4WD
โอ้โห
โอ้โหผมมีต่อท้ายให้พี่นิดหนึ่ง
4 wheel drive
ถูกต้อง
เอาวันนี้ถ้าธรรมดานะเนี่ย 1.9 ของผมเนี่ย ขับ 2 เฉยๆ
ถูกต้อง
อ๋อ แล้ว 1.9 นี่มีขับ 4 ไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีออกมาแค่ 2 รุ่นเท่านั้น
ถูกต้องทั้งเราไปพูดถึงทั้ง D-Max ด้วยแล้วก็มา
อือฮึ
MU-X ด้วยก็คือ
อือฮึ
1.9 จะไม่มีตัวขับเคลื่อน4ล้อ
โอ้มีเฉพาะ 3.0 เท่านั้น
ถูกต้อง
ใหญ่มาเต็ม
อือฮึ
โอ้โหทรงพลัง
ส่งพลังถูกต้องครับ
นะฮะ มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับหน้าตา
ได้ครับพี่
ของ All-New Isuzu MU-X เนี่ยนะ
ครับผม
วันนี้ผมเลือกมาที่ 1.9 นะครับเป็น
ครับผม
1.9 ตัวท็อปของ 1.9 นะครับ
ครับผม
และตัวท็อปของ 3.0 แต่ว่าผมอยากให้คุณผู้ชมมาโฟกัสที่
อือฮึ
1.9 คันนี้
อือฮ
เพราะว่าท็อปของ
ึ
1.9 กับท็อปกับ 3.0 ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกัน ยกเว้นขนาดของเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนเท่านั้น
อืม ครับก็อยู่แค่วัตถุประสงค์การใช้งานที่จะไปเลือกใช้แค่นั้นเองอือฮึ
นะฮะใครอยากจะขับสบายๆอยู่ในเมือง
อ่าฮะ
ไม่เคยใช้ขับ4ล้อเลย
อ่าฮะ
ก็นี่เลย
1.9 ก็พอแต่ใครชอบตั้งแคมป์
ถูกต้องแต่ใครอยากจะแบบ ตั้งแคมป์ไลฟ์สไตล์แบบเปิดทางให้ตัวเองขึ้นมาอีกนิดหน่อย
ลุย อ่าฮะ
ก็นู่น
นู่น
นะฮะสำหรับเป็น 4 wheel drive
อือฮึ
นะครับมาดูคันนี้เลยดีกว่า
ครับผม
สวยจัด
สวยจริง
สวยจังเลย
ไม่ได้ชมแบบว่าอวยๆนะแต่อันนี้ชมจริงอันนี้ชมจริง
นะฮะแล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยนะฮะพี่โบ๊ทเขาเรียก
อือฮึ
Isuzu LED Lighting นะเขาเรียกว่า
อือฮึ Bi-beam LED projector อือฮึ
อ๋อเป็น2อัน
อืม
แล้วก็ ที่ขับมานะพี่โบ๊ท
ครับ
เปิดปิดอัตโนมัติ
อือฮึ
อันนั้นเฉยๆแล้วใช่ไหม
อ่า
ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติอีกต่างหาก
อ่าถูก
โอ้
ฝ่าวงฝุ่นมาโอ้โห daytime เขาเป็นลูกศรสองอัน โอ้ยสวย
อ๋อ อย่างนั้นเชียว
อ่ะเนี่ยหนึ่งสอง
อ๋อสองอันอยู่ในนี้ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ด้านหน้าเองนี่ก็จะเป็นกระจังค่อนข้างที่จะใหญ่นะ
อือฮึ
แล้วก็แน่นอนฮะไปไหนไม่พ้นเลย Isuzu โลโก้อันเบลเลอร์เทอร์เหมือนเดิม
อืม เดี๋ยวนี้เนาะ ทุกยี่ห้อเลยใหญ่มาก
บางคนก็อันขนาดนี้แล้วบางรถหลบไปอันขนาดนู้นแล้วเหมือนกันก็มีนะฮะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็ลงมาข้างล่างก็จะเป็นไฟ
<laughs>
ตัดหมอกใส่มาให้
อือฮึ
นะครับเรียบร้อย
ก็นั้นเป็น LED
เป็น LED ด้วย
ครับผม
นะฮะก็เสร็จปุ๊บเดี๋ยวนี้ใส่ล้ออะไรมาให้20
ใช่265 50 20ก็ถือว่าตัวแม็กเขาก็เป็นสองสี
2
two-tone
ครับเป็นลายใบพัด
นะครับก็คือ อ่าฮะ
ไล่เข้ามาอยู่ด้านซ้ายนี่มี
ไฟเลี้ยวนะครับ
ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับเป็น
เป็น LED
LED
อือฮึ
นะฮะกระจกนี่มีนี่มี
มี blind
blind spot ด้วย
spot อือฮึ
นะฮะมี blind spot ให้แล้วก็มีเตือน lane keeping ด้วยนะ
อือฮึ
มีเตือน lane change มีอะไรพวกนี้
อืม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 
มีเตือนมาให้นะฮะแล้วก็กระจกนี้ถ้ามีใครมาอยู่ข้างๆเราก็จะมองเห็นได้ทันที
อือฮึ อืม
นะครับ
ครับผม
ข้างบนก็จะเป็น roof rack ใส่เข้ามานะครับพี่โบ๊ทไม่ต้องไอ้นี่เลยเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มแล้ว
ครับ
หาซื้อแค่
พี่ต้องปีนเหรอ
<laughs> มันก็ต้องมีปีนกันบ้างเล็กน้อยผมปีนนะเขย่าอย่างเงี้ยนี่ไงนะฮะก็จะซื้อแค่
อ่า อ่า
rail ใส่ได้ข้างบน
อือฮึ
นะครับตรงนี้เป็น keyless
อือฮึ
นะครับใส่เป็น keyless ให้ เรียบร้อยสำหรับคนที่ไม่แบบอยากจะถือกุญแจรถหรืออะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็นี่เลย
อ๋อ
เปิดไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ ปิดสิครับ
เกี่ยวกดข้างในสิครับ
ปิดสิครับเปิดปิดอัตโนมัติไหนเปล่าผมใช้งานได้แล้ว
เออ อือหือ
มีนี่ไหมมีนี่ไหม
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่างเลยนะคลุกดิน
ติดเพิ่มได้เดี๋ยวนี้มันเป็น
อ๋อ
option เดี๋ยวนี้มันมี option ใส่เติมอยู่แล้ว
เนาะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยจอดก็มีให้4จุดเช่นกัน1 2 3 4นะครับแล้วอันนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะพี่โบ๊ทไฟถอยหลังอยู่ข้างล่างนะ
อือหือ ครับผม ครับ ครับ อาจจะเนื่องจากรถมันสูง ไฟถอยมาอยู่นี้อาจจะแทง
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นและแทงตาคนอื่น
จะ
เพราะไฟถอยมัน
ถอยหลังนี่จะแทงตาใคร
สว่างนะพี่สมมติคนนั่งอยู่ข้างหลังไงมันก็
แล้วไง
แสงมันสว่างฟิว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 
<laughs> ไม่ใช่หรอกคือเขามองจะบอกว่ามองให้เห็นถ้ามันอยู่สูงเนี่ยมันมองไม่เห็นมันฟุ้งไกล
เออ
<laughs> <laughs>
มันก็ต้องมีกันบ้าง
อะไร
อันนี้ก็เป็นโลโก้ของ MU-X
อ่าฮะใส่เข้ามาแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ
นะครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นไฟเบรกแล้วก็เป็นไฟ tube ด้วยเป็นแบบเส้นยาวติด
อือฮึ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 
ตลอด
ครับผม
เข้าท่าเลย
ส่วนด้านท้ายเขาก็
ครับ
มีเพิ่มความโค้งมนเข้าไป
ให้กับตรงนี้นะแล้วก็มีกล้องมองหลังใส่เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อย
อือฮึ อือฮึ
คราวนี้เห็นทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อืม
3กล้องด้วยกัน
อืม สองกล้องหน้านั้นเพื่อความปลอดภัย
ถูก
อ่าฮะ
แต่มีอีกกล้องหนึ่งก็อยู่ข้างหลังไง
อันนี้ช่วยเรื่อง <laughs> ช่วยในการถอยหลัง
3 กล้อง 3กล้องพี่บอส
ครับผม
อยากขับแล้วอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนดิพี่
ทำไมอ่ะ
เราเพิ่ง
รถดีๆอย่างงี้ไม่ให้ขับเหรอ
พูดถึงแค่ภายนอกเองภายในยังไม่พูดถึงเลย
รอ
เดี๋ยวไปให้ภายใน
โอ้แล้วเขาให้กุญแจผมมาเนี่ยเขาบอกนี่นะมีสตาร์ทเป็นรีโมทคอนโทรลได้ด้วยนะ
บอกก่อนว่าภายในมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โอ้โห
เดี๋ยวผมลองดูผมต้องมันก็มีวิธีใช้งานของมันนะแต่ว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ดูซิผมจะใช้ได้ไหม
ไหน เดี๋ยว
ธรรมดามันเป็นเรื่องปกติมาก คุณผู้ชมเขาชินกันหมดแล้ว คงชินกันแล้วนะคุณผู้ชมไปดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร
เข้ามาข้างในแล้วพี่กบ เป็นไงครับ
ข้างใน ก็สวย
ผมว่าแบบ
อันนี้สวยดี
สวยเลยอ่ะ
ใช่นะฮะก็มีปุ่มแอร์แต่ปุ่มแอร์เองเนี่ยมันก็ยังจะคล้ายๆกับ
อ่าฮะ
D-Max อยู่นะ
D-Max จอคล้าย
จอคล้าย
ช่องแอร์ไม่คล้าย
ของแอร์ไม่เหมือน
อือฮึตัวคอนโซล
นะครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่
นะเพราะว่าถ้าเป็น D-Max ก็จะ
มีกล่องอยู่ข้างบน
มีกล่องอยู่ตรงนี้
อือฮึ
มีอะไรให
มี DVD ให้ด
้ ใชู่ ลิงก์กันนี่เลยไงก็มีสวิตช์เปิด
แอร์แบ็ก
ปิดแอร์แบ็กของผู้โดยสารให้
อือฮึ
นะครับใครจะไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรชึบ
ก็
ไม่ต้องงงที่ใส่แว่น
เอาแล้วใส่แล้วพี่ขับไงอะ
มองไม่เห็น ต้องอันนี้แว่นดำนี่แว่นดำ
<laughs> อ่าฮะ
ใช่ไหม
แต่แว่นดำก็ใส่ไม่ได้แล้ว
อะไรนะ
แว่นดำก็ใส่ไม่ได้แล้วสายตายาว
ทำไมอ่ะ ใส่ไม่ได้
<laughs>
นะฮะแล้วก็มี
ครับผม
ไฟหิ่งห้อย
อ่า
ไฟ dimming light ใส่มาให้นะครับเปิดปิดสวิตช์นี่อยู่งี้
อือฮึอือฮึ อืม
อย่างงี้นะฮะ
อืม
กระจกหน้านี่เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะ
อือฮึ
ครับแล้วก็มีกล้องให้มาใส่เข้ามา2 ตัวอยู่ข้างหน้าอาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงแต่ผมว่ามันดูเท่ดีอ่ะ
อืม อือฮึ ต้องบอกว่าดีกว่าเรดาร์ การจับวัตถุหรือจับอะไรได้ดีกว่า
ได้ดีกว่าใช่ป่ะ
อือฮึอือฮึ
เบาะนั่งเนี่ยนะก็เรียกว่าเป็นแบบหนังแบบ Coolmax ก็เย็นมากนะชื่อมันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะก็คือมันไม่เก็บความร้อนก็คืออยู่บนแดดหรืออยู่อะไรเนี่ยก็ขึ้นมาบนเบาะปุ๊บก็สามารถจะ
อือฮึ อือฮึ มัน อ่า คือจะ ต้องบอกว่าถ้าท่านผู้ชมเคยนะจอดรถกลางแดดแล้วเขามานั่งอุ้ย
นั่งได้เลย อือ อือ
อุ้ยเลยนะอุ้ยเลย
ใช่ ถ้าจะไม่อุ้ยต้องหนังแท้ ถ้าหนังแท้ก็จะไม่อุ้ย
อ่า
นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของวิวัฒนาการของหนังขึ้นมาใหม่
อือฮึอือฮึ
นะครับก็ชื่อ Cool Max เย็นมากนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
ลงมาอ่ะพี่บอสหลังจากเบาะเสร็จเบาะนี่ปรับได้นี่นะเป็นไฟฟ้า1 2 3 4 5 6 7 8
อืม <laughs> นับขนาดนั้นของผมแค่หนึ่งมีสี่
อ้าวเหรอ
ผู้โดยสารมีแค่สี่
ยกไม่ได้เหรอ
ยกไม่ได้ยกไม่ได้แล้วก็เอน
อ๋อ
เออแล้วก็ถอยหน้าถอยหลัง
8แล้วใช่ป่ะ
อืม
นี่
<laughs> ไม่นับไม่นับไม่นับ
9 10อันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่นับไม่นับ
พระโถคิดว่าได้อะแปลกทิศทาง
อ่า อ่าฮะ
นะฮะก็มาในส่วนของพวงมาลัยก่อนดีกว่าพี่บอส
ครับ
นี่ข้างหลังนี่มี paddle shift มาให้ด้วยนะ
อ๋อโอ้ 1.9ก็มีมาให้แล้วโอ้
เพื่อความแบบ 3.0 ก็มีใช่ไหมเขาต้องมีอยู่แล้วสิ
มี 3.0มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เขามีอยู่แล้วแต่แค่ 1.9 ก็มีใส่มาให้เรียบร้อย
อือฮึ
นะครับด้านซ้ายนี่จะเป็น control ของพวก
อ่า Entertainment
entertainment ต่างๆอยู่ในนี้นะฮะรวมถึงการโทรศัพท์อะไรก็
อือฮึ บลูทูธอ่าฮะ
อยู่ในนี้ด้านหมดด้านขวานี่เป็น Active Cruise Control
อ๋อ
ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นการปัดน้ำฝนข้างหน้านะฮะมี
อ่าฮะ
auto อะไรเรียบร้อยแล้วก็เป็นในส่วนของข้างหลัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใส่มาให้อันนี้ก็จะเหมือนกับรถทั่วไปแต่ว่ามี
ครับ
auto นะ
อืมอืมอืมก็คือมีเซ็นเซอร์
auto
auto เวลาน้ำโดนที่เซ็นเซอร์มันก็จะปัดให้ปัดให้
ใช่ ก็จะปัดเองนะฮะอันนี้ในส่วนของจอกลางนะ
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ
ด้านซ้ายไปอีกก็จะเป็นเข็มวัดรอบนะครับด้านขวาก็จะเป็นเข็มวัดความเร็ว
ครับผม อ่าแต่ผมตอนแรกอะมองตรงๆอะ ไอตัววัดรอบกับความเร็วอะ
ครับ
มันจะเป็นสีใช่ไหมพี่แต่พอมองข้างๆมันมีลวดลายด้วยนะ
มี texture ด้วยมี texture อยู่ข้างในใส่เข้ามา
อ่า เออสวยดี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 
สวยไหม นะฮะ
อ่าฮะ
ก็แล้วก็ลงมาในเรื่องของจอกลางได้บอกแล้วขนาดกี่นิ้วแล้วเนี่ยพี่บด
9 นิ้ว
9 นิ้วนะจอกลาง
ครับผม
นะครับแต่ว่า ผมขอโทษผมอยากให้ชัดกว่านี้ขออีกนิดนึงอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถแบ่งจอได้ด้วย
อะไร
อ่าคือคุณจะ
แบ่งซ้าย
คือคุณสามารถเลือกได้อะอ่ะซ้ายจะเป็น map ขวาเป็น map อะไรเงี้ยอ่ะเลือกได้อือฮึ
อ๋อได้หมด นะฮะแล้วก็รวมถึงต่อ Apple CarPlay ได้
อ่า Android Auto ก็ได้
นะครับ Apple CarPlay สิ
Android ก็ได้ไง
Apple CarPlay เขาไม่ต้องใช้สายด้วยนะ
โอ้โห
เป็น wireless เลย
<laughs> อ่าอ่าฮะ
ต่อเป็นบลูทูธวิ่งเข้าไปหาเลย Apple CarPlay เนี่ย
อืม
ลืมสายมา
Android ก็ได้
ได้แบบไหน
Mirror Link
โอ้โหแล้วก็มี USB ลงมาก็เป็นแอร์
นะครับ ก็ลงมาที่ระบบ แอร์ก็คือแยกซ้ายขวา
แยกซ้ายขวานะฮะเป็นไงพี่โบ๊ทร้อนฮะ
อือฮึ อ่าผมร้อนผมร้อนผมก็ลงสิพี่จะเพิ่มขึ้นทำไมล่ะผมร้อน
เอาผมหนาวผมก็ต้องเอาขึ้นเด
อ่า อือฮึอือฮึ
ลงมาก็เป็น auto ด้วยแอร์ auto
ครับผม
ปรับทิศทางแล้วก็ถ้าขี้เกียจทะเลาะกันดีกันแล้วก็กดดูโอ ซ้ายขวาก็จะไปเหมือนกันคราวนี้
อือฮึก็ไม่ต้องทะเลาะกัน
นะฮะ อันนี้ดีกันไงตอนทะเลาะกันเราก็กด
อือฮึ
Duo Off ซะอันนี้แอร์มันก็จะแยกข้างได้
อือฮึ
มี outlet ให้
มี outlet ให้
นะฮะ 12 โวลต์ 120 วัตต์
ครับผม
ลงมาข้างล่างเองก็จะเป็นปุ่มเป็น parking นะฮะจากจะ
อือฮึ ถัดลงมานะครับ
ที่วางแก้ว
ก็เป็นที่วางแก้ว
ใช่ น่าจะมีที่หนีบๆให้หน่อยนะ
อ่ะใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันวางแล้วมันก็อาจจะแบบคุกคักคุกคักได้
อือฮึอือฮึแต่เขาก็มีล็อกอยู่
ก็มีน้อยอ่ะ แต่ถ้าตัวหนีบเลยไม่ดีกว่าเหรอ ก็วางปุ๊บ
อืม อืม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 
มันก็ใส่ได้หลายแบบมันก็ไม่คุกคัก
ฮะก็มีช่องเก็บของ
มีปิดตรงนี้ก็จะเป็นหนังแล้วก็มีหนังเย็บมาให้
เออโอ้โหมาที่ข้างหลัง แม่
กว้างขวาง
กว้างขวางมีนี่มีปรับมีแอร์ปรับให้ด้วยโอ้โห
ไม่ให้
เอาก็มีสวิตช์แยกกันหน้าหลังแต่ก็ต้องเปิดจากข้างหน้าอยู่ดี
ไม่ให้ไง
<laughs> มันก็ต้องเปิดจากข้างหน้าอยู่ดีแล้วก็
ให้หน่อยก็ได้
มาเพิ่มระดับพัดลมเอาเอง นะครับแต่ก็ความเย็นก็อิงมาจากข้างหน้าอือฮึ
ครับก็ออกมาจากข้างบนหลังคานะ
ถูกต้อง
ก็มี
นะครับแล้วก็
พอละได้ให้ละ
จากคอนโซลมานะครับก็จะมี
อือฮึ
อันนี้ไม่ใช่เป็นนี่เป็นปลั๊กแล้ว
อืม
เป็นปลั๊ก outlet ให้คือ
อ๋อเป็นปลั๊กเลยเหรอ
220 โวลต์
โอ้โห
150 วัตต์
อือฮึอือฮึ
รับไฟได้ 150 วัตต์นะ
150 วัตต์
คือบางคนใช้อะไม่ได้ดูคิดว่า 220 โวลต์อะไรก็เสียบได้
อืม อ๋อไม่ใช่นะ
ต้องดูด้วยว่าของใช้ของเราเนี่ย มันกี่วัตต์
อืม
คุณเอาเกิน 150 วัตต์ฟิวขาดหมด
อืม
แล้วก็เบาะอูเอนได้
นะฮะ เป็นได้พับได้เรียบร้อย
เอนได้ อือฮึ พับได้พับลงมาเพื่อเก็บของได้
กระดกได้ด้วย
อ๋อกระดกได้ด้วยเพื่อเอาของที่สูง
เห็นป่ะ จะเอาของที่สูงหรือไม่คนข้างหลังก็จะได้ขึ้นลงอ่ะ
ก็ขึ้นได้
พี่โบ๊ทขึ้นมานั่งด้วย สบายไหม
ตอนเนี้ยสบาย
นี่ไง
ตอนเนี้ยสบายแต่ถ้าตอนเนี้ย
แล้วทำไมอ่ะ ก็ยังดีอยู่
เฮ้ย
เห็นป่ะ
เฮ้ยได้อ่ะ
ได้ป่ะ
แต่ห้ามเอนเลยอ่ะข้างหน้า
ก็ไม่เป็นไรก็อยู่อ่ะอย่างนั้นอ่ะ ก็เพิ่ม
ได้โอ้ไม่ได้แล้วตรงนี้นั่งไม่ได้เลย
ใครอยากจะไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถ้าแค่เนี้ยผมนั่งได้ เออได้ว่ะ
เดี๋ยวนั่งกลับกรุงเทพเลยนะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ผมเมารถ
<laughs>
อีกอันนึงที่ผมชอบนะ
ครับ
ก็คือมีที่ห้อยของได้
อ๋อ
รับน้ำหนักได้4 โลคือบางไม่ต้องวางที่พื้นเนี่ยบางทีของกงของกิน
4 กิโลนะ อ่าฮะ อ่า
วางไว้มันกลิ้งซ้ายกลิ้งขวานู่นนี่นั่นก็แขวนไว้เลย
ครับ
ไปพี่งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อ
ครับ
นะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องทั้ง on road ทั้ง off road
อืม อืม
โหไปดูกันดีกว่า
feeling เป็นยังไงบ้างในการขับผมจะชอบขนาดไหน
ถูกต้องว่า เพราะในสิ่งที่แตกต่างเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ถูกต้อง
อือฮึ
นะแล้วก็น้ำมัน
น้ำมันโอ้โห
นี่ อันนี้แหละน่าจะชนะแบบใสๆเลย
<laughs> บอกไม่ได้บอกไม่ได้
อ่ะ โอเคไปพี่โบ๊ทไปคันนู้นเลยไป
ครับเอาไปแล้วผมไม่อยู่กับพี่ละไปละ
ครับแล้วก็บอกก็ไม่ยอมเก็บให้โอ้
เอา โถ
ปิดประตูสิ
โถ
จะไปแล้ว
ไป
อย่าติดแล้วกันติดแล้วจะล้อให้
ยังมีเป็นความ luxury นิดนึงไม่ต้องลุยหนักๆมากอะไรเงี้ย